อ่าสวัสดีค่ะพบกับพีพีฟาร์มนะคะ เจอกันกับบรรยากาศยามเช้านะคะ นี่ค่ะ เราปล่อยคอกห้องคลอดคนที่อยู่ในห้องคลอดออกมาหมดเลยค่ะ แล้วจับปุยฝ้ายกับปุ้มปุยมาอยู่ในนี้นะคะ เพราะว่าเขาดื้อมากเลยค่ะ แล้วก็เจ้า เบิกบานก็มาอยู่คอกเพิ่มพูนนะคะ เบิกบานอยู่นี่นะคะ นี่ส่วนต้นตาลก็จะอยู่นี่นะคะ สิ่งที่ทำให้พวกเขาต้องมาอยู่ในนี้ก็เพราะว่า ว่า พวกเขาเนี่ยมันจะโดนแม่ไอ้ตุนเนี่ยมาไล่ขวิดนะคะ เราเลยจะ ไม่ให้เขาออกมา ส่วนข้างล่างสองตัวนั้นเป็นน้องเพิ่มพูนนะคะ นี่ค่ะ นี่เกือบหลงแม่แล้วนะเนี่ยอันนี้ถังถังถังเงิน ถังทองเนี่ย คือ สามตัวนี้เหลือตัวเดียว ถังตัวสามถังกลายเป็นหนึ่งถัง ตัวตังแล้วก็เจ้าถังเงินถังทองหายไปแล้วนะคะ อันนี้แม่ตาลนะคะนี่ค่ะ นู่นน้องเพิ่มน้องเพิ่มอยู่นู่นเลย อ่ะมีอีกตัวหนึ่งค่ะ โน่นสองตัวเลย สองตัวอยู่นู่นนะคะน้องสาลามาเน่นะคะ นี่อยู่นี่ ตอนปล่อยออกมาให้กินหญ้านี่ก็ร้องเด้เลยค่ะ คือร้องเรียกแม่ค่ะ น่ะ ไปดูพวกข้างล่างกันเป็นยังไงบ้างเนาะ นู่นน้อง มะตูมนะคะนั่นคือมะตูมนะคะนี่ค่ะ ส่วนนั่นเป็น อายนะคะเจ้าอายนะ นั่นเจ้าเอื้อยนะคะที่อยู่ตรงนั้นนะคะเอื้อยนะคะ ส่วนที่หันหลังให้เรามานีนะคะโอ้ไม่ใช่ค่ะตัวน้ำมันนี่นะคะ เจ้ามะตูมก็อยู่นั้น นะคะ นี่ ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของเรานะคะแพะมันก็จะตื่นขึ้นมาไปอยู่ข้างล่างกันนะคะ ก็สรุปวันนี้มีเรื่องแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะโอ้ก่อนจะไปนะคะต้องบอกกันเลยว่าทำไมหนูไม่ไปเตรียมตัวไปโรงเรียน เหตุผลก็เพราะว่าเราได้เรียนออนไลน์ค่ะเพราะคุณครูสั่งหยุดเราก็จะเปิดวันที่สิบเจ็ดนะคะ เจอกันสัปดาห์หน้านะคะวันเสาร์วันอาทิตย์นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ